เขาคือคู่กรรมไหมครับ เดี๋ยวรักเดี๋ยวไม่รักเขาคือคู่กรรมใช่ไหมโอ้ยมึงต้องกลับไปแก้ไขที่ตัวมึงเองแล้วมึงลองกลับไปดูสันดานตัวมึงเองสิเขารักมึงบ้างไม่รักมึงบ้างเพราะการกระทำมึงหรือเปล่าเวลาที่มึงกระทำดีเขาก็รักมึงเวลาที่มึงกระทำเลวเขาก็ไม่รักมึงมันก็เป็นเรื่องปกติไง เวลามึงทำเลวทำชั่วใส่เขาเขาก็ต้องไม่ไม่พอใจมึงเขาก็ต้องรำคาญมึงเขาก็ต้องเลิกรักมึงแต่เวลามึงเปลี่ยนพฤติกรรมใหม่เปลี่ยนการกระทำมึงใหม่เขาก็กลับมารักมึงปกติ ไม่ใช่เพราะคู่เวรคู่กรรมมึงแต่เพราะคู่สันดานมึงน่ะสันดานมึงน่ะ มันเป็นยังไงล่ะแก้ไขสิวะเฮ้ย ทำไมมึงไม่แก้ไขตัวเองวะมึงกลับมาดูที่ตัวเองก่อนก่อนที่มึงจะไปคิดว่ามันเป็นคู่เวรคู่กรรมกันหรือเปล่ามึงกลับไปดูตัวเองก่อนว่าทุกวันนี้มึงดีหรือไม่ดี มึงทำกับเขายังไงไม่ใช่เดี๋ยวดีเดี๋ยวไม่ดี เวลาเขาจะไปก็ยื้อยุดฉุดกระชากเวลาเขาจะมาก็ไม่สนใจ มึงนะมันเอะอะโทษชาวบ้านไม่เคยโทษสันดานตัวเอง หัดโทษตัวเองบ้างก่อนจะโทษคนอื่นอย่าไปถือคติแบบคนในโลก ก่อนจะโทษตัวเองโทษคนอื่นซะบ้างอย่างเงี้ยนี่มันคติในโลกมึงอย่าไปทำมันเป็นความเลวความชั่วเลว มึงต้องกลับมาแก้ไขที่ตัวเอง ก่อนจะแก้ไขคนอื่นแก้ตัวเองก่อน นี่ต่างหาก คือสิ่งที่ถูกต้องตามหลักคำสอน กลับมาดูที่กายวาจาใจของตัวเองว่าดีแล้วหรือยัง เออ นี่ใครอย่ามาใบ้หัวที่นี่นะเดี๋ยวกูกระโถนตีกระบาลให้ เดี๋ยวกูเคลี้ยงกระโถนให้เลขกระเด็นแล้วนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกูตีก็เอากระโถนเคลี้ยงให้เลขเคลื่อนเลยเดี๋ยวก่อน มึงอย่ามาใบ้หวยมาให้หวยกันที่นี่นะใส่หัวออกไปไกลๆเลยนะอย่ามาใบ้หวยที่นี่ ไม่รู้จักสถานะไม่รู้จักสถานที่ไม่รู้จักกาลเทศะ เดี๋ยวแอดมินเห็นนะใครมาใบ้หวยมึงบล็อกมาไปเลยเตือนไม่ ไม่ฟัง ท้าทาย อำนาจกระโถนกูนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เออ เตือนไม่ฟังอีพวกประเภทเตือนไม่ทันและท้าทายอำนาจกระโถนกูนะมึงจัด ผมอยากทราบว่าผมพูดทำร้ายจิตใจแฟนตัวเองจนเขาไม่รักแล้วแล้วผมขอโอกาสผมมีโอกาสแก้ไขตัวเองให้กับแฟนด้วย แฟนตัวเองไหมครับกูก็ไม่รู้นะก็ถ้าเขาให้โอกาสมึงก็แก้ไขเองให้ดีละกันโอกาสมีแล้วกรุณาคว้าไว้ด้วยนะ ไม่ใช่ทำผิดพลาดซ้ำแล้วซ้ำอีกควบคุมสติสัมปชัญญะตัวเองไม่ได้ก็ไประเบิดแตกใส่เขาอีก มึงรู้ตัวอยู่แล้วนั่นแหละผลจากการกระทำมึงจำไว้มึงกระทำสิ่งใดไว้ย่อมได้รับผลจากการกระทำนั้น ถ้าเขาให้โอกาสมึงมึงก็ใช้โอกาสนั้นให้ดีในการรักษาตัวเองใหม่แก้ไขตัวเองใหม่แล้วทำกับเขาให้ดีแต่ถ้าเขาไม่ให้โอกาสมึงก็ต้องยอมรับตามความเป็นจริงว่านั่นคือผลจากการกระทำจากการที่มึงทำไม่ดีกับเขาไว้ อย่ามาเรียกร้องหาโอกาสจากใครมึงต้องสร้างโอกาสที่ตัวเอง อย่ามาเรียกร้องให้ใครตามความพอใจของมึงมึงต้องทำตามความพอใจตามเหตุตามปัจจัยของตัวมึงเองเป็นเหตุ อย่ามาเสียใจทีหลังจากการกระทำของตัวเองพินิจพิจารณาทุกอย่างอย่างรอบคอบรอบคายแยบคาย พิจารณาแล้วพิจารณาอีกก่อนจะลงมือทำอะไรมองเห็นโทษเยอะๆอย่าตัดสินใจอะไรไปโดยพละการหรือตามอารมณ์ความรู้สึกของตน หัดรู้จักในการพินิจพิจารณาใคร่ครวญตามหลักเหตุผลตามหลักสัจจะความจริงว่าอะไรเป็นโทษ อะไรเป็นภัยมึงจะได้ไม่ลงมือทำกับสิ่งนั้นมึงจะได้ไม่ไปกระทำกับสิ่งนั้น แล้ววันนี้มึงก็มานั่งทุกข์ร้อนเดือดเนื้อร้อนใจจากการกระทำของตัวมึงเองใครจะช่วยมึงได้ล่ะ นั่นแหละเรียนรู้ไว้เป็นบทเรียนวันหนึ่งมึงไปสร้างเหตุปัจจัยใหม่มึงจะได้ไม่ต้องไปรับผลจากการกระทำแบบนี้ที่มึงกระทำด้วยตัวมึงเอง ไม่อยากทำไม่อยากรับผลจากกรรมใดอย่าไปทำกรรมนั้นจำไว้ มีคำถามเชิงลึกมาถามครับ คนเราเกิดมาเพื่ออะไรครับ คำถามเชิงลึกมึงมึงยังถามผิดอยู่เลยมันลึกตรงไหนเนี่ย ลึกจนผิดเลยนะลึกจนงมไม่เจอเลยนะคำถามมึงเนี่ย มึงถามคำถามผิดไม่ใช่ว่าคนเราเกิดมาทำไมมึงต้องถามว่าอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยในการเกิด นี่ต่างหากถึงเป็นคำถามที่ถูกต้องที่มึงถามนะผิด เพราะแต่ละคนเกิดมาต่างกันมากเลยอะไรเป็นเป็นเหตุปัจจัยในการเกิดตัณหาคือความอยากเป็นเหตุปัจจัยในการเกิด และแต่ละคนมันอยากเกิดมามันอยากเหมือนกันเหรอกูถามหน่อยพวกมึงตัณหาเหมือนกันไหมความอยากของพวกมึงแต่ละคนแต่ละคนเหมือนกันไหม ไม่เหมือนอ้าวแล้วมึงจะบอกว่า มึงจะมาถามได้ไงว่า อะไรเนี่ยเกิดมาทำไม มึงมีบ้านทำไมแต่ละคนตอบเหมือนกันไหมมึงมีรถทำไมแต่ละคนตอบเหมือนกันไหมมึงกินข้าวทำไมแต่ละคนตอบเหมือนกันนะ มึงมีผัวมีเมียทำไมมีลูกทำไมแต่ละคนตอบเหมือนกันไหมไม่เหมือนกันเพราะอะไรความอยากแต่ละคนต่างกันดังนั้นคำถามมึงจึงผิดว่าเกิดมาทำไม พระพุทธเจ้าบอกว่าคำถามเนี่ยมันถามผิดต้องถามว่าอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยในการเกิด เพราะเหตุปัจจัยในการเกิดจะเหมือนกันหมดทุกคน แต่ความอยากในการเกิดจะไม่เหมือนกัน เพราะความอยากในการนำไปสู่การเกิดไม่เหมือนกันเพราะอะไรเพราะบางคนอยากไปเกิดในนรกบางคนอยากไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานบางคนอยากไปเกิดเป็นเปรตบางคนอยากไปเกิดเป็นมนุษย์บางคนอยากไปเกิดเป็นเทวดา ดังนั้นถ้ามึงถามว่าเราเกิดมาทำไมไอ้คำว่าทำไมมันตอบไม่ได้เพราะแต่ละคนมันทำไมไม่เหมือนกันมันอยากไม่เหมือนกัน เออมึงจำไว้สัจจะความจริงต้องเหมือนกันหมด คำถามผิดก็ตอบไม่ได้นะเพราะมันไม่มีคำตอบ คำถามมันผิด ที่เขาบอกว่าถ้าเห็นคนไม่มีหัวให้เอาอะไรมาครอบหัวให้เขาอาจารย์คิดยังไงคะมึงก็ไปครอบหัวสิ กูว่าเขาจะเอาตีเตะมึงหรือเปล่าเขาจะเอาไม้ตีมึงหรือเปล่าเขาจะเอากระโถนตีกระบาลมึงหรือเปล่าไปครอบหัวเขา เขายังเห็นว่าหัวเขามีแต่มึงไม่เห็นมึงปรุงแต่งไปเองมึงมโนเพ้อพบเองจู่ๆเอาปี๊บเอาหม้อเอาไหไปครอบกระบาลเขา มึงว่าเขาจะไม่ตีมึงเหรอมึงว่าเขาจะไม่ด่ามึงเหรอเป็นกูกูด่านะกูกำลังนั่งอยู่มึงวิ่งมาหากูมึงเห็นเอาหัวเอาปี๊บอะไรมาครอบหัวกระบาลกูแล้วมึงบอกว่าเห็นอาจารย์ไม่มีหัวใครเลยเรียกเอาปี๊บมาครอบก่อน ครอบทำไมจ๊ะ กูไม่ได้อับอายขายขี้หน้าอะไรใครกูทำทุกอย่างด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรม ไม่ต้องไปสรรหาเอาปี๊บมาคลุมหัวกระบาลกูเพราะกูไม่อาย ชีวิตกูกูประจานทุกอย่างในชีวิตกูหมดแล้ว อะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้กูเดือดเนื้อร้อนใจกูตัดออกหมดไม่ต้องเอาปี๊บมาครอบกูถ้าเห็นว่ากูหัวหายคอหาย มึงมโนไปเองคนเดียวมึงเห็นเองคนเดียวว่าหัวคนอื่นหายจะเอาปี๊บไปครอบ ถ้าเรารักใครมากๆรักเขาคนเดียวมาตลอดเรียกว่าเป็นกรรมไหมคะ ไม่อะไม่ได้เป็นกรรมเป็นสันดานมึงอะเนี่ย แต่ถามว่าใช่กรรมไหมก็ใช่กรรมเพราะกรรมมันคือการกระทำทางกายทางวาจาทางใจ แต่นั่นเป็นเหตุเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่มึงวางเขาไม่ได้เองมึงเลิกรักเขาไม่ได้เอง มึงก็เลิกรักสิง่ายๆ move on มึงจะไปยึดมั่นถือมั่นอะไรอยู่นักหนา กลับไปเริ่มต้นที่ต้นเหตุมึงมีความสุขเหรอกูถามแค่เนี้ยแอบรักเขาอยู่เป็นประจำอย่าพิมพ์ซ้ำไอ้พงเนี่ย มึงจะพิมพ์ซ้ำหาอะไรเนี่ย เดี๋ยวก็โถนตีมือหัก มึงพิมพ์ซ้ำอย่างนี้กูยิ่งไม่ตอบกูจะตอบเพื่อขวางคำถามกูเดินไปหมด ทางสามแพร่งมีจริงไหมครับก็มีสิทางสามแพร่งกูเห็นเต็มไปหมดทางสามแพร่งเนี่ย มึงไม่เคยเห็นหรอทางสามแพร่งกูเห็นมาเป็นประจำเลยก็มีจริงอะ ที่บ้านเป็นไม้พยุงแม่ไม่ให้เหยียบเพราะเป็นไม้มงคล ไม้พยุงเหยียบได้ไหมคะเหยียบได้จ้าทำไมจะเหยียบไม่ได้ล่ะมงคลอยู่กับมึงไม่ได้อยู่กับไม้ มงคลดีเลิกดียามดีเวลาดีสะดวกดีมงคลดีเกิดขึ้นแก่บุคคลใดบุคคลหนึ่งเพราะเขามีกายสุจริตวาจาสุจริตใจสุจริตนั่นแหละเรียกว่ามงคล มันไปอยู่ในไม้ได้ยังไงไม้ไม่มีมงคลอ่ะไม้ก็คือไม้เป็นธาตุตามธรรมชาติ มันแค่หายากมึงก็ไปปรุงแต่งว่ามงคล มึงเห็นว่าชื่อเขาว่าพยุงพยุงมึงก็เลยบอกว่าอ๋อจะพยุงชีวิตมึงให้ดีขึ้น จะพยุงค้ำจุนดวงมึงดวงชะตาชีวิตมึงมึงก็ปรุงแต่ งกันไปตามชื่อ คำถามคือฝรั่งเรียกไม้แบบนี้ว่าไม้พยุงหรือเปล่าไม่ได้เรียกอ้าวมันก็ไม่มงคลสำหรับฝรั่งสิมงคลเฉพาะประเทศไทยประเทศเดียวเหรอ นั่นแหละเรียกว่าปรุงแต่งเรียกว่ามโนเพ้อพบ กลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะหน่อย มันไม่มีอะไรมงคลไปกว่าการกระทำทางกายวาจาใจมึงแล้ว ไม้ตะเคียนล่ะคะเหยียบได้มาแล้วทำไมจะเหยียบไม่ได้อะ ไม้มันแค่ไม้มันมาจากต้นไม้ไม่ใช่เหรอจะไม้ต้นไม้นะมึงจะอยากเหยียบก็เหยียบไปเถอะ แต่มึงอย่าไปเหยียบไม้ที่เขาเอาไปบูชามึงอย่าไปเหยียบไม้ที่เขาพันผ้าสามสีใส่พวงมาลัยคนไปกราบไหว้บูชาเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมึงจะโดนประชาทัณฑ์ มึงต้องรู้จักเหยียบสิไม้ที่บ้านมึงไม่ละทำไม้บ้านมึงมึงจะเหยียบก็เหยียบไปเถอะไม่เป็นไรหรอก แต่ถ้าไม้นอกบ้านมึงมันไปเหยียบยบหลู่ดูดูหมิ่นกับไอ้ความเชื่อคนอื่นเขาอ่ะเขาก็จะมายำมึงได้ไง อยากรู้ครับคนที่ป่วยแล้วหาต้นสายปลายเหตุไม่เจอระบุโรคไม่ได้เกิดจากอะไรครับ มันหาได้แหละแต่มันแค่ยังหาเหตุไม่เจอเท่านั้นเอง มึงก็อย่าไปปรุงแต่งหน้าที่มึงถ้ามึงกลัวว่าเกิดอะไรขึ้นมึงทำยังไงเจริญอานาปานสติไปสิ ถ้ามันเป็นโรคอยู่ที่มึงคิดจริง เดี๋ยวมันหาย ฝึกเจริญเม ตตาฝึกรักษาศีลห้าฝึกเจริญอา